นักประดาน้ำมูลนิธิสว่างคีรีธรรมจังหวัดเลยดำน้ำเพื่อค้นหารถเก๋งแล้วก็ผู้เสียชีวิตภายในรถบริเวณแก่งคุดคู้บ้านน้อยตำบลเชียงคานอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะหลังเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะมีนักท่องเที่ยวได้ขับรถเก๋งทะเบียนจังหวัดกระบี่พุ่งลงแม่น้ำโขงก่อนที่รถนั้นจะจมหายไปค่ะ นักประดาน้ำได้ค้นหาในระดับความลึกประมาณ8 เมตร 50 เซนติเมตรแต่ก็ยังไม่พบนะคะจากนั้นค่ะก็ได้มีการใช้เชือกผูกกับแม่เหล็กหย่อนไปตามท้องน้ำจุดที่เป็นน้ำวน ระหว่างความยาวเชือกประมาณ80 เมตรก็ยังไม่พบเช่นกัน เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานจึงต้องมีการประชุมเพื่อวางแผนในการค้นหาแล้วก็กู้รถยนต์กันใหม่อีกครั้งโดยจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานเป็นหลัก เบื้องต้นจากการตรวจสอบก็พบว่าคนที่ขับรถยนต์นั้นชื่อนายนิลุตภูสมศรีเป็นชาวอำเภอ นากลางจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะแต่ก็คงยังต้องตรวจสอบว่ามีความเชื่อมโยงกับรถเช่าจากจังหวัดกระบี่อย่างไรบ้างและก็มูลเหตุในการก่อเหตุครั้งนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนกับผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่ค่ะ
เส้นนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม